John ชาวไร่พาราพะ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 วานแหหะหะแหแห
หลับจึกนาหนองครับ แต้มแรกนะฮะ ครับ แต้มที่สองครับ เอาละครับ วันนี้พบกันที่ทุ่งนา John ชาวไร่นะฮะ พักเวลาดูดสไปซ์และสไลด์หลอนมานิดนึงครับ มาจับปลาครับ ตากแดดท้าสายลมครับวันนี้ เอาเถอะ ออกบ้านปลาครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ บรรยากาศประเทศไทยครับ ดีครับ ดีกว่านรกหน่อยเดียวครับ 40 องศาครับตอนนี้
พุ่นเอา มันอยู่มุมพุ่นไปนะ
บ่จะ คือบ่เห็นปลาบ่อนมา
คนลงน้ำที่บ้านปลาแล้วก็นี่แหละวะ
แต่ว่าสากูก็ปล่อยปลาไปเล่นยาไปดิล่ะ
ใส่กุ้งเลย
แม่น ไอ้ใส่ไปเลย ไอ้เมาเหล้า ไอ้ลูกบ่กู้บ่ได้
จะน้ำบก
เออ ผู้ใหญ่อยากได้ปลาก็คอมเมนต์ใต้ยูทูบเลยนะครับ ส่งถึงที่ครับ โลละ 80,000 ครับ
ปลาดุกบ่ ปลานางกุเจ็ด โทรศัพท์ไอ้มุดน้ำเลยเหรอ
มุดได้แล้วเนาะ โทรศัพท์ไอ้เขาโฆษณามุดน้ำได้ เท่าไหร่ล่ะ
8 เมตร
บาดเหงื่อถือกระซื้อเม็กกดกระล้วน เอาครับ ผมเอาเหอะขึ้นก่อนแล้วให้มาเบิ่งตอนหว่านเด้อ เปิดรอดเรียบนะครับ ได้แต้มหนึ่งครับ ปลาขี้เดือด พี่น้อง ปลาขี้เดือด อย่าบอกเอง เอาละครับ รอบที่สอง เอาเหอะขึ้นเรียบร้อยแล้ว
หว่านแล้วงม ค่อยๆ งม
ผู้ที่จะเป็นคนหาวัตถุดิบหว่านแหรอบที่สองก็คือ จึกนาหนองครับ มาจอบบ่อนก่อนอาทิตย์
บ่ได้ครับ บ้านงมเลย
Very good. สวยงาม
ไปปีนล่ำเลยเหรอ ไปปีนแล้วไปทาเบิ่งไผ
ฟ้าคือฮ้องวะ
ปลานะ ฉลาด
ข่าวเขาว่าพายุเข้าวันที่ 6 วันที่ 9 พายุโซนร้อน ฤดูร้อน
จาดเลยนี่น่ะ
กูเห็นแต่ไผปลาดุกนะ
บ่แล้วไผปลาควายงี้นั่นน่ะ มันถือแล้วมันไผจาดอ้อมแหรถ แล้วแต่กิน
สองสามมื้อแล้วครับ แต่ฮ้อนอยู่นี่ ไออุ่นจากนรกคักแน่คักยัน
ห้ามเหยียบอันแหลงดินตมนะ มันเห็นแหเพิ่นจะขาด แหเพิ่นได้ ได้นิดหน่อย
โอ้ ตกมาให้คุณใครไว้คุณก็ได้
เขาข่าวอยู่เด้อ พายุฤดูร้อนนะ วันที่ 6 ถึงวันที่ 9 นะ อีสานตอนบนนะ
คิดแล้วเนี่ย
โอ้ มีโต มีโต
เออ ปลา
มันคือไปอู้อยู่ไกล
ไม่ต้องไป
แหก็อยู่ แหก็ไปอู้ไอ้อยู่ ไอ้อยู่ แหก็อยู่
มันไป มันไปวืดวืด
ว้าย อย่ามากวนนะ
เอาละครับ ดูครับ บุคคลที่คุยกับต้นไม้ บอกต้นไม้อย่ามากวนนะ <laughs> ท่านบ่อินดี้หรือบ่เข้าใจเลยครับ มีวิชาแอโรโลเคชันนะครับ สามารถได้ยินสุปสรรคสิ่งที่สะท้อนมาเป็นรูปร่าง เป็นรูปสามมิติเลยนะครับ
โอ้ย
นกยังวะ
นกปุก โอ้ย ป่ามันอยู่ที่ขนมตัว
อันนี้จะหาห้องไป
โอ้ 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 ของเอาไหม จึกอันนี้หอยหยังเนี่ยจึก
ฮะ
หนูบ่
หนูอะไรยะ
เพื่อเปลี่ยนฮักแท้ โอ้ เป็นพงหมกดีครับ
มันของบ้านถือว่า
รีสอร์ทเอาไว้
เบิ่งปลาดุก
เซิงกัน อันแม่นคนก็เป็น
แม่นนี่พี่น้อง
แม่นซุ่ม ซุ่ม ซุ่มซ้อมแอวนะครับ ย่านมันแล่นเข้าเหอะเพีย ไม้บอลมันแล่นเข้าเหอะอยู่เบิด
บ่นะ ย่านมันเนี่ยคนเมาเบิดเลย ปลากินมันอย่างนั้นนะ
แหขาดเสยออกตัวหนึ่งบักใหญ่
สอง
สองตัวแล้วพี่
โดดท้องเลย
โดดท้องเลยเนี่ย
ครับ ดูผลงานสำหรับจึกนาหนองครับ แต้มแรกนะฮะ โดดออกซะละ
โดดออกสองตัวนี่นี่ เอายาวโค้งมาใส่สอบปุ๋ย สอบปุ๋ย โดดออกอีกเนี่ย
เอาไปผลงาน ส่งผลงาน
ปลาละ ปลาอีกสองตัว หลายตัวอยู่
จึกนาหนองครับ
เลยมันเข้า เข้าหรือเปล่า เห็นปะ
นี่แหละครับ พวกเราจะจับปลาหลายๆ แล้วเอาปลาไปขายซื้อเหล้าแดกให้เบิด
แหขาดบ่ มันโดด
แหขาดแล้ว มันทันมาโดดหรอก
สองตัวเลย
โอ้โห ตัวไงเนี่ย
ขี้ตมมันเลิกความแล้ว ออกสามสี่ตัวเลยนะครับ ตากล้องก็ปวดขี้แล้วครับ อยู่ในน้ำตอนนี้ ขี้ในน้ำได้ป่ะ ฮักของเขาสองคนก็คือยังขี้ลอยน้ำ ให้ป่ามาว่าตอด ขี้มันก็บ่แตกจากกัน
<laughs>
ก็น้องสาวได้เดินจากไปแล้ว อ้ายต้องจ้างหมอลำคณะใด เจ้าจังสิได้ย้อนคืนมา หยอกหยอก
ไอ้มันอยู่หม่องตมอยู่ละ อยู่มันห้อยตีนห้อย
ครับ มันลงน้ำห้อยตีนอ่ะ
โอ้ ปลามันบ่ออกสองตัวนั้นพอดีนะ
เอาแหขึ้นมา เบิ่งมันฟองขาดมันใหญ่ปานใด
โอ้ ปลาตัวใหญ่ลงออกนะ
ก็สิบ่ขาดใหญ่ๆ บ่ มือเพิ่นเหยียบเข้าไปนี่บางตัว เพิ่นเอามาให้ตัวละ 4 โลกว่าพุ่นน่ะ
มันเป็นแหดองเลยเนี่ย แหพวกกันบ้านปลาดุกนะ แหผู้เฒ่า
ตากูเฮ็ดก็บ่รู้ดอก อันใดแหดองแหดึง รู้จักแต่บ้านนั่นแหละ
พ่อผมลูกบักไงอันนั้นน่ะ ตะกั่วน่ะ
ตะกี้กูก็หว่านแต่แหเนี่ย ซอหาซอก ไอ้หว่านเทื่อเดียว เดี๋ยวนี้เอาแหขึ้นมาได้อยู่เดี๋ยวนี้ 3 ปีแล้ว ถิ่มเนื้อซาไปแล้ว <laughs> พ่อหว่านแหแล้วผมจะเว้าเรื่องน้ำผมสักฟังนะครับ มื้อนั้นน้าผมมุดน้ำจับปลาแล้ว
ยังจับปลานี่ด้วย
พอดีแล้วจมลงไปนะครับ
เออ ออกเลย
เดี๋ยวนี้ผ่านมา 4 ปีแล้ว เราบ่ได้ขึ้นจากน้ำอยู่ไหม
เอาปลา ปลด ดึงตีน เตะตีนแหขึ้นก็ไอ้นี่ เดี๋ยวดึงแหแล้วนะครับ เหมือนที่เราแล้ว
เอาลืมกดถ่ายไปหนึ่ง คนบาปหากินพี่น้องเอ้ย เฮ้ยล่ะ หว่านแหลงสองเทื่อทั้งพายุลมฝนมา ท่ามกลางบรรยากาศพายุฝนตกนะฮะ ณ ต่อจากนี้ไป เราจะจอบบ้อน เอาชัวร์ๆนะ จอบบ้อนกัน
โอ้ย ฮอดบ่เนาะ ฮอดอยู่ดอก โอ้ย ปลา ปลานี่
มาครับ แต้มที่สองครับ
ลาบเนี่ย เขาจะเอาไปลาบเนี่ย ผู้เฒ่าลาบ
สำหรับจึกหน้าน้องครับ
บ้านถึงตัวนี้แล้วมันเปล่า เปล่า
เอา ได้ค่าแล้วแค่แล้ว เอา ได้ค่าแล้วแค่แล้ว ได้ค่าแล้วแค่แล้ว เอา เอา เอา
ได้แล้ว ได้ค่าโทรศัพท์แล้ว
แต้มที่สองครับ
มันคุมกันนะ ที่จอบบ้านนะ
สวยๆ ใส่สวยๆครับ ประมาณ 4 ขีดกว่าๆแล้ว หักขีดออกเด้อ เหลือ 2 ขีดเนี่ย นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ของเขา สามสี่แต้มนี่แหละ ตัวน้อยสี่ห้าตัวครับ แต่ว่าได้พอโทษคำผมมีตัวหนึ่ง กลับบ้านแล้วครับ ค่ำแล้วบัดเนี่ย กลับบ้านแล้วบัดเนี่ย ถึงเวลาโกโฮมแล้ว